ใครคิดถึงบรรยากาศสุดชิลริมทะเล และธรรมชาติสีเขียวๆบ้างคะ เราอยากจะพาไปพักผ่อนกับที่พักตราดดีไซน์สวยเวอร์ ติดทะเลและริมคลอง วิวสวยราคาถูกใจอัปเดตใหม่ล่าสุด ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งการพักผ่อนสุดประทับใจ ตามชิลไปไหนไปเช็คอินพร้อมกันเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นเช็คอินกับที่พักบนเกาะกูด กับ To The Sea The Resort เกาะกูด ตั้งอยู่ที่อ่าวบางเบ้า บรรยากาศดีติดริมทะเล เหมาะสำหรับใครที่อยากมานอนพักผ่อนช่วงวันหยุด ที่สำคัญรีสอร์ทยังอนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยค่ะ จุดเด่นของ To The Sea The Resort เกาะกูด คือสะพานไม้ที่ทอดยาวหน้ารีสอร์ทท่ามกลางทะเล เรียกได้ว่าเป็นมุมถ่ายรูปที่ปังมากเลยล่ะค่ะ สำหรับห้องพักของที่นี่จะดีไซน์เป็นบ้านเป็นหลัง ตั้งลดหลั่นไปบนเนิน มีระเบียงให้ออกมานั่งชิลชมวิวทะเลด้วยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวบรรยากาศสุดสงบ การตกแต่งภายในเน้น mood and tone เป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมทางน้ำให้ทำหลากหลายมากๆค่ะ รับรองว่าใครมาพักแล้วต้องติดใจแน่นอนค่ะ พามาพักผ่อนสุดชิลกันต่อกับ Red Sea Resort เกาะกูด ตั้งอยู่บริเวณอ่าวพร้าว ติดกับชุมชนริมคลอง ซึ่งเป็นจุดบรรจบระหว่างคลองกับทะเล ดีไซน์ออกแบบให้เข้ากับธรรมชาติในสไตล์บาหลี ใช้ไม้เป็นหลัก คุมโทนด้วยสีขาวสะอาดตา ตกแต่งสวยงาม แถมมีมุมให้พักผ่อนเยอะมากๆค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศชิลเวอร์ ในส่วนของห้องพักจะเป็นบ้านพักแบบวิลล่า มีให้เลือกสี่แบบ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากไปนอนเอนกายชมวิวทะเล ทางรีสอร์ทก็มีเก้าอี้ริมชายหาดให้นั่งกันด้วยนะคะ พร้อมกับสระว่ายน้ำให้ลงเล่นได้ทั้งวัน นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำมากมายเลยล่ะค่ะ จามเฮาส์เกาะกูด อีกหนึ่งที่พักตราดตกแต่งสไตล์บาหลี ตั้งอยู่ที่หาดคลองหินเกาะกูด บอกเลยว่าวิวสวยมากๆ รับรองว่ามาแล้วต้องอยากกลับมาพักซ้ำแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งรูปแบบบนอาคารและวิลล่าบ้านเป็นหลังแบบส่วนตัว ที่สร้างลดหลั่นไปบนเนินเขา ภายในห้องกว้างขวาง พร้อมวิวทะเล บรรยากาศดีต่อใจมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ พร้อมกับร้านอาหารริมทะเล เหมาะสำหรับมาดินเนอร์ บอกเลยว่าโรแมนติกเวอร์ จากเกาะกูดเราจะพาไปเกาะหมากกันค่ะ กับเกาะหมากโคโค่เคปรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทติดทะเลเกาะหมาก สามารถลงเล่นน้ำทะเลได้เลยค่ะ บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆ มีห้องพักให้เลือกมากถึง สิบเจ็ด สไตล์ด้วยกัน มีทั้งห้องพักริมทะเล ริมสระน้ำ หรือใครอยากได้บรรยากาศเหมือนนอนอยู่บนเขา ก็มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ตอนเย็นก็มาดินเนอร์กับบรรยากาศโรแมนติกริมทะเล หรือจะมานั่งชิลดื่มเครื่องดื่มเย็นๆที่บาร์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใครกำลังมองหาที่พักตราดบรรยากาศดี ไม่ควรพลาดที่นี่อย่างแรงเลยล่ะค่ะ จากเกาะหมากไปชิลกันต่อที่เกาะช้างค่ะ กับอาณาวิลล่าเกาะช้าง ที่พักสไตล์บาหลีบนเกาะช้าง จุดเด่นของที่นี่ก็คือตั้งอยู่ริมคลอง ล้อมรอบไปด้วยวิวป่ากงกลาง ซึ่งลำคลองสายนี้จะไหลเชื่อมออกสู่ทะเลบริเวณหาดคลองพร้าว ทำให้ได้บรรยากาศทั้งวิวคลองและวิวทะเลเลยล่ะค่ะ สำหรับห้องพักมีให้เลือกทั้งรูปแบบห้องพักบนอาคาร และห้องพักแบบวิลล่าริมคลอง ใครชอบบรรยากาศแบบไหนก็เลือกได้ตามความชอบเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดี มีมุมให้พักผ่อนหลากหลายมุม แถมมีกิจกรรมให้ทำมากมาย มาแล้วไม่เบื่ออย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งที่พักเกาะช้างจังหวัดตราดที่เราอยากแนะนำ นั่นก็คือเวนาบูชิเกาะช้าง รีสอร์ทสุดชิลติดริมทะเลบนหาดคลองพร้าว ตัวรีสอร์ทตกแต่งสไตล์บูติก เก๋ไก๋ด้วยเครื่องจักสานประยุกต์ที่นำมาประดับตกแต่ง บรรยากาศภายในรีสอร์ทร่มรื่นด้วยต้นไม้ มีร้านอาหารและบาร์ริมทะเลเหมาะกับการมานั่งชิลมากๆค่ะ สำหรับห้องพักที่นี่มีทั้งหมด สี่สิบแปด ห้อง ภายในตกแต่งสวยงามกว้างขวาง ไฮไลท์ของที่นี่ต้องยกให้สระว่ายน้ำริมทะเล มุมถ่ายรูปสุดเก๋ที่ใครมาก็ต้องเช็คอิน มีโซนให้นั่งชิลถ่ายรูป และเก้าอี้ sunbed ให้เรานอนเล่นอาบแดดด้วยค่ะ เดอะเดวาเกาะช้าง ตัวรีสอร์ทอยู่ติดหาดคลองพร้าว ล้อมรอบไปด้วยวิวทะเล บรรยากาศชวนให้รู้สึกผ่อนคลายมากๆค่ะ ที่นี่ออกแบบดีไซน์ในแบบ rustic tropical เน้นให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ท่ามกลางต้นไม้สีเขียว ให้กระโดดลงเล่นน้ำได้ทั้งวัน หรือใครอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศริมทะเล ทางรีสอร์ทก็มีเตียงผ้าใบริมชายหาดให้เอนกายกันด้วยค่ะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด สาม รูปแบบ ทั้งห้องพักติดสระว่ายน้ำ และวิลล่าส่วนตัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แทบไม่ต้องออกไปไหนเลยล่ะค่ะ The Emerald Cove เกาะช้าง อีกหนึ่งที่พักตราดที่เราอยากแนะนำให้มานอนพักผ่อนกันดูสักครั้ง เป็นที่พักหรูระดับ ห้า ดาว อยู่ติดหาดคลองพร้าว มีพื้นที่กว้างขวาง ดีไซน์การออกแบบสำหรับการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ มีห้องพักรองรับตั้งแต่คู่รักไปจนถึงครอบครัว ภายในห้องกว้างขวาง ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และยังมีสระว่ายน้ำถึง สาม สระด้วยกัน พร้อมด้วยพูลบาร์ข้างสระ ส่วนใครอยากผ่อนคลายก็มีสปาให้บริการด้วยค่ะ หรือถ้าอยากทำกิจกรรมสนุกๆ ก็มีกิจกรรมพายเรือคายัก เล่น paddle board รองรับด้วยนะ ดีขนาดนี้ต้องมาเช็คอินกันแล้วล่ะค่ะ ปิดท้ายที่เมอร์เคียวเกาะช้างไฮอเวย์ที่พักสวยท่ามกลางธรรมชาติ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ ภูเขา และทะเล มีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์ การออกแบบตกแต่งในดีไซน์ไทยโมเดิร์น ไม่ว่ามุมไหนก็สวย เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆค่ะ ทั้งยังมีมุมให้พักผ่อนเยอะมาก ทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนส พายคายัก โต๊ะพูล คาราโอเกะ และ beanbag นั่งชิลริมทะเล บอกเลยว่ามาที่นี่ชีวิตดีดี ใครอยากพักผ่อนสนุกๆแบบนี้ ต้องมาเช็คอินที่เมอร์เคียวเกาะช้างไฮอเวย์กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา